น้ำแยงซีรีไหล สู่บูรพา เกลียวคลื่นซัดกวาดพา วีรชนพ้นลับหา ถูกผิดแพ้ชนะ วัดตาเวียนเปล่าได้ สิงคอนยังคงตะวันยังฉายนานเท่านาน
แพทคือจุดเริ่มต้นของการยอมรับ และการเดินทางร่วมกันต่อไปในกลุ่ม ในความหมายผมคือ ความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ วัฒนธรรมของกลุ่ม และส่งมอบแนวคิดนี้สู่คนรุ่นต่อๆไป ให้คงความเป็นอมตะไปอีกนานแสนนาน